ทำไมเซอร์เบียอาจสร้างเซอร์ไพรส์ยันเสมออังกฤษของเซาเกตได้ วิเคราะห์ฟุตบอลน่าเชียร์วันนี้กับแปะมองบอลประจำวันที่ 16 มิถุนายน แนวทางตัวเน้นเพิ่มเติมทางเข้าหน้าช่องและเรามาลุยไปด้วยกัน วันนี้ผมขอหยิบยกมาให้ฟัง 3 คู่ ใจตรงกันตัวไหนก็จัดไปได้เลย ก่อนจะไปฟังผมฝากกดหัวใจกดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ คู่แรกโปแลนด์พบเนเธอร์แลนด์ 2 ทีมฟอร์มดีเจอกันเองโปแลนด์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์หลังจากพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว 7 นัดติดต่อกัน และ 4 เกมหลังสุดชนะรวด แต่วันนี้ต้องเจอกับข่าวร้ายเมื่อ 2 กองหน้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และคาโลชวีเดอร์สกี้ก็ได้รับอาการบาดเจ็บเช่นกัน ซึ่งรายแรกคาดว่าจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้ ขณะที่รายหลังต้องรอเช็คความฟิตจุดนี้ผมว่าส่งผลต่อเกมรุกเยอะ เจอกับเนเธอร์แลนด์หลังแพ้เยอรมันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา พวกเขาก็กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง ด้วยการถล่มแคนาดาและไอร์แลนด์ด้วยสกอร์เดียวกันที่ 4-0 เกมรุกดุดันอันตราย สภาพทีมก็ถือว่าพร้อม ไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งอย่างชาบีซิมอน โคดี้กักโป และเมฟิสเดปายต่างหวังผลได้เสมอ สู้กันแล้วถ้าเนเธอร์แลนด์ไม่ใช้โอกาสเปลือง ผมว่าจะเอาชนะไปได้ไม่ยาก ขอมองไปที่เนเธอร์แลนด์จะชนะ 0-3 คู่ที่ 2 สโลวีเนียพบเดนมาร์ก สโลวีเนียชื่อชั้นและคุณภาพผู้เล่นเป็นรอง แต่ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าจับตาในศึกยูโร 2024 เนื่องจากตอนนี้พวกเขามีผลงานที่ดีมากๆ หลังไม่แพ้ใครมา 6 เกมติดต่อกัน ข่าวดีก็คือจะได้เปตาสตาโยโนวิชแบ็คขวาคนสำคัญของซามโดเรีย จะสามารถกลับมาช่วยทีมได้จากอาการบาดเจ็บ ส่วนเดนมาร์กก็อยู่ในฟอร์มที่มาตรฐาน หลังไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดต่อกัน และแพ้เพียง 2 เกมเท่านั้นจาก 12 นัดหลังสุด สภาพทีมก็ถือว่าพร้อม ขาดแค่คริสเตียนนอร์กาแต่ผมไม่ส่งผลเท่าไหร่ วันนี้ทีมจะนำมาโดยคริสเตียนอีริกเซนที่จะคอยปั้นเกมรุกด้านหลังลาสมุทฮอยลุนด้วยศักยภาพนักเตะที่เหนือกว่าสโลวีเนีย บวกกับประสบการณ์ในรายการใหญ่ เทียบกันดูแล้วถ้าจะหาผู้ชนะซื้อใจแนวรุกของเดนมาร์กดีกว่า ผมเชื่อว่าพวกเขาจะหาจังหวะเข้าทำและจบสกอร์ได้ดีกว่า น่าจะเบียดได้เป็นอย่างน้อย ขอมองไปที่เดนมาร์กจะชนะ 1-3 คู่ที่ 3 เซอร์เบียพบอังกฤษ ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์คู่นี้ผมเอากิจกรรมมาฝาก เพียงทายผลว่าจะชนะหรือเสมอ คู่ระหว่างเซอร์เบียและอังกฤษก็ลุ้นรับรางวัลไปเลย 200 บาท ร่วมสนุกกันได้แล้วที่ใต้คอมเมนต์ เซอร์เบียทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก 5 นัดหลังสุด และชนะได้ถึง 3 นัด ล่าสุดถล่มสวีเดนมา 3-0 จุดนี้แน่สร้างความมั่นใจขึ้นมาได้เยอะ วันนี้พร้อมส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนำมาโดยกัปตันทีมดูซานทาดิสและเซอร์เกย์มิลิโควิชซาวิชเป็นตัวสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังอเล็กซานดรามิโตวิชส่วนอังกฤษทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวัง ชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก 5 นัดที่ผ่านมา นัดล่าสุดก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ใช้นักเตะชุดใหญ่ก็เปิดบ้านแพ้ไอร์แลนด์ไป 0-1 แม้คุณภาพผู้เล่นและความหลากหลายในแนวรุกจะมีมากกว่า แต่ภาพรวมเล่นกันไม่ค่อยเข้าขา แท็กติกยังดูไม่ค่อยลงตัว เจอกับเซอร์เบียค่อนข้างเตรียมความพร้อมมาอย่างดี วันนี้จึงไม่ง่าย หลักๆ คู่นี้ผมมองไปที่โจทย์เลยครับ เปิดมาให้อังกฤษต้องยิงขาดผมว่ายาก มุมที่เซอร์เบียจะสร้างสไปยันเสมอได้ก็มีสูง ขอมองไปที่เซอร์เบียจะแพ้ 2 สรุป 3 คู่ในคลิปนี้ ต่อเนเธอร์แลนด์ ต่อเดนมาร์ก รองเซอร์เบีย ใจตรงกันไหมคืนนี้ อยากให้ผมวิเคราะห์คู่ไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบ หรืออยากติดตามแบบใกล้ชิดเข้ากลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ปัดขวาแล้วจิ้มเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้มันหมานครับ